เอาละครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่รายการ พี จี แซด นะนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Warz นะฮะ จะมารีวิวเซิร์ฟ Warz Rap นะฮะโอเคนะฮะ สำหรับ Warz เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ ที่ผมเล่นก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ ก็ยังไงนะก็อยากให้ทุกคนมาเล่นนะก็มีระบบเป็นเซิร์ฟแนว พี วี พี ครับมี map เอ่อก็มีของขายของขายนะครับก็ <coughs> หนึ่ง จี ซี นะฮะ หนึ่ง จี ซี ทุกอย่างยกเว้นสไน แล้วก็ของ rare ต่างๆนะฮะก็ โอเคนะก็นี่ครับของคร่าวๆนะฮะ แม็กแม็กก็ขายหนึ่ง จี ซี ครับยกเว้นแม็กสไนนะ ใช่แม็กสไนครับ ที่เหลือก็ขายหนึ่ง จี ซี นะฮะ ต่อไปครับระเบิดก็ขายห้าพันลูกเผื่อไว้กันเกียนนะฮะโอเค เกาะก็มีเกาะลงเกาะแรนะฮะ แต่ผมไม่รู้นะว่าเกาะไหนถึกสุด นี่นะฮะก็ <coughs> อย่างที่เห็นนะฮะโอเคครับ ยาก็เหมือนกันครับ โอเคครับมีครบหมดนะฮะ โอเคครับก็เราไปดูแมปกันดีกว่านะฮะ พรีเมียมนะฮะ เดี๋ยวบอกก่อนนะพรีเมียมนะครับเวลาเรายิงคนแตกแล้วเราเก็บแล้วเราดิสสามารถเอาของเข้าตัวได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องเข้า safe zone นะฮะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นตัวฟาร์มครับ ก็มีเซิร์ฟฟาร์มนะครับพรีเมียม พรีเมียมก็มีนะฮะก็ มี พรีเมียมแล้วก็แบบธรรมดานะครับสำหรับพรีเมียมหมดพรีเมียมนะครับเซิร์ฟนี้ราคาหนึ่งแสนหนึ่งแสนนะฮะ หนึ่งแสน ห้าหมื่นถ้าจำไม่ผิดครับใช่ครับ โอเคครับเราไปดูกันดีกว่าเรายิงบอสเรายิงได้อะไร ครับก็เซิร์ฟนี้ครับเติมห้าสิบ ตู้เซฟดำสิบตู้นะกล่องเหลืองเจ็ดกล่องกล่องแดงกล่อง rare เลเวลสามนะครับถ้าจำไม่ผิดหนึ่งกล่อง ได้ จี ซี ห้าหมื่นเก้าสิบได้ จี ซี หนึ่งแสนนะฮะ แล้วก็ได้ แอล เอส Pharma คิว บี แซด รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้นะ แอล เอส ไม่แรงนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็เติมร้อยห้าสิบได้สไนสิบกระบอกนะครับตามที่เห็นเลยครับ วี เอส เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อาร์ เก้าสาม มูเซอร์ เอ ดับเบิลยู นะฮะ โอเคนะกล่องเหลืองอีกยี่สิบห้ากล่องนะฮะ กล่องแดงอีกสิบกล่องเติมสามร้อยครับเซตเด็ดพูครับ แล้วก็กล่องเหลืองหกสิบกล่องนะฮะ กล่องแดงยี่สิบห้ากล่องครับ ห้าร้อยครับ เอ ดับเบิลยู Asimov ครับหนึ่งเซตครับแล้วก็กล่องเหลืองหนึ่งร้อย กล่องนะฮะ แล้วกล่องแดงอีกสามสิบห้ากล่องนะฮะ พันหนึ่งครับ เอ้ยกล่องห้าร้อยทูได้ห้าห้าแสนห้าหมื่น จี ซี นะครับ หนึ่งพันทูครับได้ จี ซี หนึ่งล้านสองแสนนะฮะเซตพลาซ่าหนึ่งเซตกล่องเหลืองสองร้อยกล่องแดงแปดสิบห้านะครับ พันห้าบาทโอนนะฮะ ก็ จี ซี สองล้าน เซตทองหนึ่งเซต กล่องเหลือง หกสิบ กล่อง กล่องแดง ยี่สิบ กล่องนะฮะ โอเคครับ ยังไงเราไปดู เอ้ย นี่ครับ เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ ฟรีทุกตัวละครนะฮะ ตัวมาวินถึงครึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน map ฟาร์มกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน map ฟาร์มแล้วนะฮะ โอ้ frame rate ตกครับ โอเคนะฮะ โอเค frame rate กลับมาแล้ว โอเค เอ้ย ตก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  เดี๋ยวผมต้องปิด โปรแกรมก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ โอ้ <coughs> เดี๋ยวนะฮะ แคมเซียเด้งขึ้นมาครับ โอเคครับ มาครับ เรามารีวิวยิงบอสดีกว่านะครับ โอเค เราบอสมาทางนี้ โอเคครับ <coughs> เซิร์ฟก็อย่างที่บอกนะครับ โคโลพรีเมียมก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะฮะ ก็คือ ยิงกันไม่ตายนะฮะ โอเค สำหรับเซิร์ฟนี้ครับ เวลาแปดแม็กกระสุนมันจะเด้งเข้ามาเลยนะฮะ ครับ เรามาเริ่มทำการยิงบอสกันดีกว่า อ๋อ โอเคครับ บอสตายแล้วครับ ดูครับ ได้หัวอันนี้มาครับ เอส พี ดี แอล เอส Farmers อ้าว ได้เวททองมาฮะ โอ้โห กับหัวนี้ครับ เป็นไงครับ เซิร์ฟนี้ก็ดับของพอใช้ได้อยู่นะฮะ <coughs> โอเคฮะ เดี๋ยวดิสไปก่อนนะฮะ โอเคครับ โอเค ดิสออกมาแล้ว สำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็มีตัวละครมากมายนะฮะ นี่ครับ อัพมา นี่ครับ มีหมดนะฮะ ตัวละครใหม่ๆ ตัวนี้ไม่รู้ว่าปลดล็อกยังไงนะ ตัวเมื่อกี้ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่มันอยู่ในนี่อะไรวะ ไม่พูดดีกว่านะ เดี๋ยวติดนะ เดี๋ยวติด โอเค นี่ก็ตัวมาวินครับ เราไปดูระบบ อันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ โอเคครับ วิลเลียมตอนนี้ฮะ ท็อปครับ อยู่ที่ลบแปดพันแปด โอ้โห ก็สามารถตีอันดับกันได้ง่ายๆนะเนี่ย ฮีโร่ก็ห้าพันเหรอ ดูครับ โอเค ระบบแข่งครับก็เหมือนกันนะครับ <coughs> ก็มีแคนมากมายนะครับ สามารถจับจองกันได้ทั่วหน้านะฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ ก็แข่งผมนะฮะ ก็แข่งของพวกรุ่นพี่นะฮะ โอเค ก็ เทปนี้ไปดู map พี วี พี ดีกว่า map พี วี พี map พี วี พี ก็จะมี Rocky Ford นะฮะ โอเค Rocky Ford No Snipe Rocky Ford ธรรมดานะฮะ ก็ Snow No Drop เป็นแมปนั่นไงครับ เพื่อคลิกเข้ามา ไม่เป็นไร โอเคฮะ โอเค ก็เป็นแมปเพนบอลใหญ่ๆฮะ เออ สำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ เวลากดไอ้นี่นะฮะ กดเดินนะฮะ สามารถ เอ้ย เวลากดไออะไรแบบนี้นะครับ มันสา มันสามารถกดเดินได้ด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็อย่างที่เห็นไปกันคร่าวๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย